ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับผม
อันนี้แม่นเบอร์ปูนาคบ่จ้ะ
ฮะ
เบอร์ปูนาคบ่
ผู้น่าใช่ครับ
โอ้อันเบอร์ผู้บอกเลขอันที่อยู่อันนั้นนะบ่ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
โอ้พอดีว่าโทรหาอันแม่หยังเนาะจำชื่อแม่บ่ได้ เจ๊ตังแม่ค่ะ
อ่านมาเจ้า อ๋อเจ้ตังมาค่ะนี่
แม่น
จ้าว่าจังไหนเนาะ
โอ้อันแม่นอันปูนาคอยู่บ้านไอ้คำน้ำแสบบ่นี่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
โอ้ก็เลยโทรหาว่าสิเขาไปเล่นน้ำ
อ๋อมื้อนี้มันมันมื้อนี้บ่อยู่แม่เจ้
บ่
อันเดี๋ยวเจ้าอีปล่อยคลิปหลายมันข่อยอยากอายคน
เอา
อืม แม่น
ให้เขามีทุนหลายผู้แล้วสั่ง
จ้ากะแม่นอยู่เจ้าก็เป็นสะพานบุญนั่นล่ะก็เข้าใจอยู่
ค่ะ
จ้า การบ่อันนั้นก็บ่ว่าดอกให้ปล่อยอยู่แต่ว่าอันข่อยบ่อยากเอาน้ำข่อยไปแม่บ่อยากเอาน้ำปูเอาน้ำหยังลงจังซี้นะ
ได้ได้ ค่ะ
เออพลานมาที่นี่ปล่อยแล้วก็แล้วไปมาที่รอบนานรอบหน้าก็
บ่ต้องทายเอาแต่เสียงก็ได้ทั้งรอบหน้า
อยากมา แม่นน่ะแต่เฮาก็เอาแต่เสียงแล้วก็เอาแต่ตัวเลขลงซื่อๆแหม่เจ้
ได้ได้ได้
จ้า
จ้ะ เดี๋ยวสิบอกแฟนคลับแฟนช่องว่าตัวเลขได้มาจากไสนะ
จ้า
เพื่อข้าเจ้าโชคดีก็ทำบุญร่วมกันไปเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นอยู่ก็เอาเบอร์โทรเบอร์หยังให้เพิ่นหยังได้แต่ว่าแต่ว่าบ่อยากเอาหน้าลงอยากได้เขาเจ้าแหม
ค่ะ อ๋อค่ะเพราะเป็นอย่างอันอันนั้นมันมันได้ลงแล้วเมื่อนั้นเนาะมันหลายคนเฮากะเนาะเจ้าก็บ่ได้ทักได้ท่วงข่อยเนาะเขาก็เลยเอาลงแล้ว
ค่ะ แม่น
ถามว่าทายได้บ่เพราะว่าทายได้นะเมื่อนั้น
ว่า
วันนี้
จ้าจ้าเอามา
ย่านดังมันบ่วันนี้
อ่ะ มาก็ก็ว่านั่นดอกก็ อันอยากอายนะ
โอ้บ่เป็นหยังหานาเอาเสียงนะคะเนาะ
จ้าน่ะเฮาก็จังเอาเสียงเอาตัวเลขปู่ก็ว่าเป็นหยังแต่ว่าเฮาก็เฮาก็จังอย่าทายกันเนาะจังอย่าลงเนาะ
บัด ได้ได้ได้บัดนี้ให้ถามแน่อันที่ว่าอันเมื่อคืนนี่อันเป็นวันศีลนี่ได้เลขบ่
เอาปู่เพิ่นมาให้เด้คันคันคันใดคันคือมันให้เทื่อเดียว
ฮะ
ได้แล้วได้เลยเด้
โอ้บ่มีการเปลี่ยนแปลงมันบ่ค่ะ
บ่ เพิ่นเพิ่นได้มาบักหลายงวดแล้วเด้นี่แต่ว่าเพิ่นบ่บอกคนซื่อๆก็บอกแต่ไทบ้านเขาเจ้าถูกแล้วก็แล้วไป
บัดนี้เจ๊ตังเจ๊ตังนี่คือสิเอาเอาถ้าแม่นว่าเจ๊ตังไปทายเจ๊ตังขอแต่เสียงก็ได้คือเก่าเนาะ
เออ แม่นค่ะ
โอ้เข้าใจแล้วบาดนี้
แม่นแต่อันงวดก่อนเพิ่นให้สามหกนั่นเพิ่นก็ให้เทื่อเดียวแล้วตั้งไปออกกับต่อหางเลขแล้วเพิ่นก็ให้เทื่อเดียวก็ออกตรงๆเลย
ค่ะ
จ้า
อืมโอ้ยจังบ่ฮู้จักนี่เนาะ สาวก็ฮู้จัก
โอ้ยเจ้า แม่นงวดก่อนเขาเจ้ามาซุ่มมันเด็กน้อยเขาเจ้าเห็นแม่นบ่เพิ่นลงเจ้าก็ถ่ายเขาก็เอาโทรศัพท์ถ่ายตัวเลขส่งต่อต่อต่อกันคนถือหลายตัว
ค่ะ ก็เจ้าไปเอาอยู่บ้านเจ้าพุ่นติ
โอ้ยเดี๋ยวปู่เพิ่นก็ไปร้านสมมันก็ไปนั่งอยู่หั่นแหล้วคือเพิ่นลงหั่น
โอ้
เออ
บังเอิญเขาบ่ได้เจอกันเนาะสาวก็เจอกันเมื่อนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้ววะ
อันเจ้าเข้าใจว่าตอนนั้นตอนเล็กๆตอนหมู่เฮาเจอกันรถเก๋งดำมันมันออกอันมันออกอัน มันออกศูนย์ศูนย์สามแปดศูนย์สามแปดหรือศูนย์สามเจ็ดสองมัน
ค่ะ อืม
เออนั่นล่ะมาที่หมู่เจ้าก็เลยเลี้ยวรถเข้ามาแม่นบ่ก็เลยเอิ้นใส่แนวหมู่ข่อยก็เลยว่าเจ้าอย่าทายมาทางนี้หลายข่อยว่านะ
ตอนแรกๆคุณบอกเอาเคยเจอเคยเจอกันเทื่อนึงคุณติ
แม่น แม่นก็เลยบอกว่าอันผัวข่อยบอกว่านั่นให้ซื้อซ้ำมันออกหยังก่อนตอนนั้นเขา
บ่ได้เอาลงคลิปเนาะมันก็จำบ่ได้คันเอาลงคลิปมันก็จำได้เพราะว่าอันใดเอาลงคลิปก็สิไปจดไว้นั่นแม่ค่ะ
มันออกศูนย์สามเจ็ดเนาะ เออนะผัวข่อยบอกว่าเมื่อเจ้าอันนั้นอันซื้อสามเจ็ดเด้อแม่เอิ้นใส่แล้วก็เลยขึ้นรถมานะ
โอ้ขึ้นออกแล้วแต่บ่ได้เอาลงคลิปได้มื้อนั้น
เออเออนั่นแหละตะคุณล่ะ
มันเลยจำบ่ได้แม่ค่ะ
จ้ากับมาตะคุณล่ะ
โอ้แสดงว่าเจอกันสองครั้งแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้แสดงว่าสิมีโอกาสได้เป็นสะพานบุญอยู่สนะคันวางสัน
อันก็จะแค่เด็กสางไม่ได้ได้ตนเพิ่นแหมอย่าหันแหม
ค่ะ
เออแล้วก็แฟนมันเป็นร่างทรงมาแตะเก่านะ อืมกันนั่นล่ะก็เลยอันจะเช็คจากสางไม่
ถ้าแม่นว่าเจ้ตังไปท่ายนี่ก็บ่ได้ไปให้ไปท่ายเนาะมื้อนั้นว่าให้ไปท่ายเนาะก็เลยว่าเอ้าสิได้ไปหาอยู่ก็นัดกันได้นี่ว่าสิไป
บ่มื้อนี้มันข่อยสิไปธุระมันข่อยออกรถมาแล้วนี่
แม่น ฮะ
มันข่อยออกรถมาแล้วเด้มื้อนี้จะมาเฮือนใหม่เด้มันข่อยบ่อยู่แล้ว
โอ้ไปไปมื้อหน้าไปเล่นน้ำใดเนาะค่ะเนาะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะจังมาได้จังเฮาจังโทรหากัน
เอาข้าสั่นกันมีมีคนถามมาว่าอันมื้อนี้เป็นเมื่อคืนนี่เป็นวันศีลเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่อันนี้เจ้ตังที่ขออัดลงคลิปได้นี่เสียงนี่ว่าตัวเลขนั่นนะ
เพิ่น บ่จ้ะ
อยากให้ย้ำตัวเลขให้
เพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงจ้า
เพื่อมีคนเข้ามาฟังคลิป ก็สิได้ย้ำตัวเก่า
เพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงแล้วเพิ่นก็ฝันดีพร้อม
ตัวเลขคือตัวใดค่ะย้ำให้ไหมนะคะ
อันเพิ่นมื้อคืนนี่เพิ่นฝันดีอยู่เด้เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นสร้างสามหน่วย เพิ่นคิดว่าเลขเพิ่นสิเข้าสามตัวอยู่พุ่นน่ะคืองวดนี่
เรื่องน้ำไหลเข้าทาง
เออน้ำไหลมาแต่ไสไหลลงสร้างเบิดนะเพิ่นว่า
อ๋อเห็น
เออ
ฝันเห็นสางบ่แม่นสร้างเด้อพี่น้องสางบ่แม่นสร้าง
แม่น อันฝันเห็นสร้างแต่ว่าข่อยผู้ผู้เมียนี่ฝันเห็นสร้าง เออฝันเห็นสร้างไง
จักโตค่ะ
ฝันเห็นสร้างไงหลายตู่อยู่เด้มื้อคืนนี่ เออโตบักใหญ่ดำปึ๊ดเลยมาสิมาบูเฮือนข่อยแหม
ค่ะ
เอออ้าวช้างใหญ่มาจังไหนหั่นว่าซั่นบัดนี้ซุมเจ้าหน้าที่นั่นเขาเจ้าก็เด้อไว้เด้อไว้เด้อไว้เนาะ
ค่ะ
ข่อยก็ย้านข่อยแล่นหนีช้างเนาะข่อยย้าน
ค่ะ
ข่อยขึ้นนี่
อ
เออื
ม
แต่ว่าอันผู้ผัวนั่นว่าฝันเห็นช้างสามหน่วยว่าน้ำมันน้ำน่ะมันไหลลงไปหุ้มกันเบิดก็เลยว่าห้วยมันคือไหลลงจังซี่มันสิกินได้บ่ว่าซั่นละว่านั่น
ค่ะ
เออมาที่นี่ก็เลยว่าแต่ว่าน้ำนั่นตักขึ้นมาใสใสว่าซั่นแล้วว่า
ค่ะ
เออ
อืมแสดงว่ากินได้แล้วคันไซ
อันหวดหวด แม่นหวดก้อนเนียนหวดสามหกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นฝันว่าจั่งซี้หวดสามหกนั่น
ฝันว่าจะได้ค่ะ
เพิ่นฝันว่าอันอันพ่อได้เลขมาแล้วมันฝันว่าข่อยนั่นตักข้าวขาย
ค่ะ
เออตักข้าวขายทวนทวนตักข้าวสารขายเพิ่นก็เลยว่าเอ้าเจ้าคือไปตักข้าวขายหั่นข้าวว่าซั่น
ค่ะ
ตักขายรถฟ้องข้าวเฮาหลายอยู่ว่าซั่นเอาข้าวเก่าขายว่าซั่นว่าน่ะ
ค่ะ
เอออันก็เลยว่ามันสิเข้าอยู่บ่ว่าซั่นก็เข้าอยู่เนี่ยงวดก่อนนี่ก็ได้
อืม
อืม
สรุปตัวเลขอันงวดนี้นั่นย้ำย้ำตัวเลขให้แน่ค่ะ
ว่างไหนก่อนจ้ะ
ย้ำตัวเลขให้แน่ที่ปูบอกไหมจะฟังเมื่อไหร่มาฟังเลขน้ำกันสักวัน
โอ้อันนั้น อันปู่เพิ่นก็อันบอกกันหกหกล่างกันนั่นล่ะ
หกหกล่าง
หกล่างจ้ะแต่ว่าอันเลขหกกับเลขอันอันเก้ามันคือกันเนาะ
เก้า อาจจะเป็นหกหกหรือเก้าเก้าแม่นบ่ค่ะ
อาจสิแต่แต่ว่าอันอันล่างเพิ่นนั่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าคันว่าเป็นหกหนึ่งหนึ่งหกก็สิเป็นหกหกหรือหกเก้าเก้าหกเออ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือล่างเพิ่นเว้าซื่อๆเด้อแต่ว่าว่าเพิ่นนั่นเพิ่นให้มาซุเทื่อนั่นก็คือเพิ่นเพิ่นให้ตัวใดมันจะออกตัวนั้นเด้
อ๋อ แต่ว่าเฮาขันเฮาอยากกันไว้กับบ่ได้ว่าหยังน้อ
เออ แม่นค่ะ
บัดนี้สามตัว
สามตัวนั่นก็สามห้าสี่
สามห้าสี่พี่น้องเมื่อนั้นเจ๊ตังเว้าผิดเป็นสามหาเก้าพี่น้องก็ได้ใส่แว่นตาแว่นตาเฮียนี่ซื้อมาใหม่หาสิบบาทนี่ <laughs> แว่นตาซื้อแว่นตาค่อยเฮียคนอ่านผิดนะ
โอ้ ค่ะคักเนาะเจ๊ตังก็ได้
ปกติใส่แว่นตาแล้วเป็นหมื่นมื้อนี้หาสิบพี่น้องไง
<laughs>
ประหยัดใจแต่กันช่วงนี้ยังอันนี้อยู่จังมาขอปูเพิ่นนี่ละโปรดภายแน่
เอ้าคือคักเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิว่าโปรดภัยเฮาอยู่บ่เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะ
ค่ะ
อืมก็นั่นล่ะก็เลยว่าเออคันนั้นก็สิอั่นพาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้าง
ค่ะ
จ้า
นี่ล่ะเจ๊ตังขี่มอเตอร์ไซค์มาหอดร้านตุ่มได้หมดนี่พอดีโทรหาว่าสิไปหาผัดว่าบ่อยู่เอาก็ยังน้อยก็ได้คุยกันแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ จ้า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 
ค่ะ ก็ฉันขอบคุณนั่นคุณแม่หลายๆค่ะเดี๋ยวจังไหนมีโอกาสสิแวะไปเล่นน้ำเด้อ
จ้า จ้าเจ้
ถ้ามีหยังก็โทรหาในเด้อมีเบอร์อยู่ตัว
เออก็โทรหาเจ้าบักหลายเทื่อแล้วมันบ่ติด
เอาคือสิบ่ติดบ่รับบ่ติด
อันเจ้า บ่มันมันเป็นอันอันคล้ายๆว่ามีคลื่นแหมอันอันบริการฝากหมายเลขโทรกลับมึงสินะจ้ะ
อ๋อบ่ค่ะ เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวเจ๊ตังโทรหาก็ได้สนะ
เออ ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไปจ้าขอบคุณหลายๆจ้าไปเมื่อเฮาเบิ่งในคลิปเอาก็ได้เด้อถ้าจำบ่ได้ตัวเลขนั่น จ้า ไปพี่น้องเมื่อได้บานนี่ สุกๆมันหมานสุกูสุกคนนะคะผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แอดเจ๊ตังด้วยนะคะ เมื่อตัวพี่น้องตัวเลขก็ได้แล้วเนาะ นะคะ